โอ้ โอ้หนักอยู่
โอ้ปลาคอปลาคอ
สวัสดีครับตุ้มแพรว พาเพลินครับสวัสดีตอนบ่ายๆเนาะครับมื้อนี้ผมจะพาพี่พาน้องมาหาใส่เบ็ดครับเหยื่อฮวกเนาะ อยู่ห้วยครับหมายเก่าที่เฮาได้ปลาไปหกเจ็ดโตข้าวที่แล้วเนาะ ใส่ทั้งสองฝั่งเลยเนาะครับพี่น้องใส่ฝั่งนี้ไปสุดแล้วก็จะโค้งกลับขึ้นมาครับ บรรยากาศค่อนข้างดีมากเลยครับมื้อนี้ น่าจะบ่มีฝนหรอกเนาะครับอาจจะได้เห็นการยามช่วงตอนกลางคืนครับคันฝนบ่ตกผมก็จะพาพี่พาน้องมายามยามมื้อคืนเนาะ บรรยากาศดีปลาเป็นตะกินเม็ดดีครับ แต่ว่าเบิ่งน้ำนี่ลงนะครับพี่น้องน้ำลงหลายเติบเนาะแล้วก็ขุ่นพร้อมครับ น้ำลงก็ยังขุ่นอีกอยู่เนาะ น่าจะใสเนาะ <laughs> บ่เป็นหยังครับ ลุ้นนำกัน มื้อนี้เราจะหมานคือบ่หมาน น้องแพรวอาจจะมาตอนยามเนาะครับ มื้อนี้แดดแห้งเป็นตะปากินเบ็ดดีเนาะครับพี่น้อง แดดเปรี้ยงๆเลยครับ ไปต่อครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจังมาลุ้นนำกันตอนยามเนาะครับ ได้เวลายามเบ็ดแล้วนะครับรอบแรกของเฮาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองนะครับบ่ายสองกว่าๆถิ่มไว้ประมาณสองชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง หลังแรกเฮาเงียบๆเนาะครับ ฮวกก็ยังบ่หลอนครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้องไปไปลุ้นนำกันยาวๆเลยครับบัดนี้ ยามมาแล้วสิบกว่าหลังเนาะครับเงียบเลยเนาะฮวกบ่หลอนครับ หลังนี้ปลาถึกเบ็ดครับพี่น้องผมบ่รู้ว่าปลาอีหยังเนาะผมเหลียวมาเบิ่งขั้นยวบยวบอยู่ครับ ไปลุ้นนำกัน โอ้โอ้พี่น้อง สั้นจักหน่อยครับลงยากโอ้ ไปยังครับ ลุ้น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  โอ้ โอ้ปลาหมอเข็งอีกแล้วครับ ใส่สวยเลยครับพี่น้อง นี่ บ่มีหลุดครับ มัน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 เดี๋ยวขึ้นไปกันครับ แต้มแรกของเฮาครับ อวบอึมอวบอึม ปลาหมอเข็งเนาะ แต้มสองของเฮาครับพี่น้อง เมื่อกี้ยวบยวบอยู่เนาะบ่รู้ว่าปลาหยังครับลุ้นนำกัน ของเฮออยู่ครับ โอ้คอปลาคอพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบื้องน้ำกันข้างบนครับ นี่เนาะครับพี่น้อง ใส่บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าพอได้ปนอยู่ดอกครับ <laughs> สองแต้มแล้วเนาะ ไปครับลุ้นนำกันต่อ แต้มที่สามของเฮาครับพี่น้อง ปลายังกระบลูครับยวบยวบอยู่เนาะลุ้นนำกันครับ ค่อนข้างสั้นเนาะครับพี่น้องพื้นที่ ลงยากจักหน่อย โอ้ กดบักแห้งครับปลาหมอเข็งอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ผมยังครับมันมัน ตัวบัวใหญ่ปานใดครับพี่น้อง มันมันครับแต้มที่สามของเฮา มื้อนี้ปลาหมอเข็งกินดีตะนายเลยแดดออกครับ ปลาหมอเข็งเลยกินเบ็ด ไปครับลุ้นต่อ เบ็ดขั้นนี้สายตึงแปลกๆเนาะครับพี่น้อง อู้บ่แม่นติดป่าบ่ครับ โอ้บ่ติดเนาะ หลุดครับ เสียดายเสียดาย บ่เป็นหยังครับเอาไหมเอาไหม เอาอีกแล้วครับตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องน่าจะใหญ่กว่าเก่าอยู่จักหน่อยเนาะ น่วงเนียงน่วงเนียงอยู่ครับหมดแห้งแล้ว <laughs> โอ้ ใส่สวยอยู่ครับ นี่เนาะครับพี่น้อง ตื้มๆกันไปครับ ใส่กับบลื่นจากเก้าปันไหน <laughs> บ่เป็นหยังครับแต้มที่สี่ของเฮา โอ้มันมันมัน ฟังทั้งนี้ยามหมดแล้วนะครับได้ป่ามาสี่โตเนาะครับพี่น้องเหลืออยู่ฟังทั้งพุ่นเนาะเดี๋ยวเราจะข้ามน้ำไปยามฟังทั้งพุ่นครับ ก้าวยาวๆครับพี่น้อง หลังแรกของเขาครับ น่าจะบ่หล่อนนะครับพี่น้อง บ่รู้ว่าปลาหยังนะครับ ลุ้นน้ำกัน โอ้โห ปลาหมอเข็งอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ ปลาหมอเข็งถือดีแต่นายเลย <laughs> เจ็บครับเจ็บปลายังก็เอาคือเก่าแล้วครับพี่น้องหมานคือเก่าเนาะ กินได้คือกันครับ อันแม่น บ่นี่ก็จะเอาไปปล่อยอยู่สาเนาะครับพี่น้อง ปลาเข็งเนาะ ไว้เขาแย่อยู่น้ำสาครับ เดี๋ยวเขาใส่ไว้อีกคือเก่านะครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง ปลาเอียงกับบุรุนเนาะครับกดค่อยๆเนาะ ปลาหมอเข็งอีกคือไดบุนี่ <laughs> ไปเบิ่งก่อนครับ โอ้ แม่นอีหลีครับพี่น้อง ปลาหมอเข็งครับ หลังสุดท้ายของเขา ตบท้าย ด้วยปลาหมอเข็ง นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง อ้วนๆเลยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งปลารวมน้ำกันครับ ปลารวมเขาเนาะได้ปลาคอสองตัวครับ ได้ปลาเข็งห้าตัวอีกตัวหนึ่งผมบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าลงไปยากครับหมานครับหมานอยู่มือนี่ได้ตัวน้อยแต่ว่าก็หลายตัวเนาะรอบแรกของเฮา ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลุ้นน้ำกันอีกรอบที่สองเนาะครับน่าจะเป็นมื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อนเนาะ พ้อกันมื้อเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าเนาะครับได้เวลายามเบ็ดรอบสองเฮาแล้วเนาะ มากันน้องแพ้วครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> รอบแรกบ่ได้มานำ <laughs> เมื่อคืนนั้นฝนตกเนาะครับพี่น้องฝนตกอยู่ทุกคืนครับว่าแตาค่ำมาแหล่มาเลยเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับ พันเทียไปกินดีคือรอบที่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันครับ ว่าป่าหลังฝนจะเป็นจังได
เบิ่งหลังแรกนำกันจ้า หลังแรกเฮาหลอนเลยว่าซั่น
รู้สึกว่าน้ำจะลดลง
ฝนตกแบบใดน้ำขึ้นรถ
จ้ะ ฝนตกกับน้ำลดก็ละฝนตกบ่แห้งเนาะ
ตกแฮงอยู่เด้อ พุ่นน่ะจื้นเบิด
เฮ้ย ไปยังไง
เอาแล้วบ่
เอาแล้ว
อ้าว
เอ่อไอ้
อืม เป็นปากพ่อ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 อยู่
ตะเง่ง นี่คือปลาเสี่ยม
เอาแล้วจ้า
โอ้ปลาปลาปลาเสี่ยม
พุ่นน่ะ
อืมเตรียมในของเราครับ
ปลาเสียมแต้มแรก อือหือ
มัน
มึน
เสี่ยมปลาเสี่ยม
เออ แต้มแรกแหกหมานจ้า หลังที่สองก็ได้เลย มันมันมันรอบเช้า
ปลาตะหมุนหมุนบดขึ้น จนเสือกมือ
เฮ็ดจั่งใดเนาะเฮาบ่ได้มายามยามมื้อคืน เพราะว่าฝนตกจ้ายามมื้อคืนบ่ได้มายามหมานแล้วหมานแล้วไปต่อจ้า มื้อนี้พกกอยอมานำจ้าเรียบร้อยแล้ว ยุงบ่มาไกลเลย
อันนี้คือหลังโกงๆลงแก้ว
อ่า บ่แม่นเอาแล้วบ่เออ ตกหลุม
ตัวบดติ่งนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
ไปเบิ่งนำกันจ้า
โอ้
ไปก็อ้ออ้ออ้อ เอวลั่นปัด โอ้ย
โห บ่อยู่ครับ
เงียบกิ๊บ
เสียดายเสียดาย
เสียดายเนาะ เบ็ดเฮาค่อนข้าง หล่อนเกือบเบิดทุกหลังเลยจ้ะ เก็บบ่ล่ะ
บ่
<laughs> เล่นสไลเดอร์โชว์เว้ย หึ
ติดบ่ครับ
ใส่
ติดปลาครับพี่น้อง
มีแต่หลังโกงๆค่ะบ่มีปลา
ปลาคือหวก โอ้เห็นบ่
ปลาปลาปลา
ปลาปลา
ปลา
โอ้ปลาปีไก่
อืมปลาปีไก่ก็กินเบ็ด
เอ้ยปลาเสียม ปลาเสียมปลาเสียม
โอ้ปลาเสียม พี่ก็หลายปลาเถิง
จะแม่นคือกันพี่น้องปลาเสียม ปลาเสียมปลาปีไก่ ปลาเอียงอีกวะนี่
หลายปลาหลายแพ้วก็หลายปลาไปนำบัดนี้เอ้ยตาบ่ดี <laughs> แต้มสองจ้า
นะครับ โอ้ยยามขึ้นกันถึกปลาเนี่ยอ่อนยังสีดีเลยเนาะครับ
ปลายังก็แซ่บคือเก่า
แต่เพิ่นเก่าเนาะ
ว่าแต่เฮาได้
ว่านเนี่ยปลาหมอเข็งหาตัวนั่นว่าน
<laughs> คันเฮาซื้อมันบ่แซ่บเด้คันเฮาหากินเองนี่ปลาหยังก็แซ่บเบิด
เนี่ย ภูมิใจเนาะ หาได้ ซื้อบ่แซ่บเด้ครับพี่น้อง ซื้อเสียเงิน
<laughs>
กินปลาหาเอานี่แหละครับ
ไปต่อจ้า
โอ้
หืม
ทั้งกุ้งกินนิ่งเลย
ใส่ พุ่นนะจ้า เบ็ดเฮาเกือบจมน้ำเนาะ โอ้ น่ารุ่นน่ารุ่น
อยู่บ่ ปลาไม้
ปลาตบใหญ่ ปลาลากก็บ่ขึ้น ตบใหญ่เลยจ้าดำคูรูอยู่พุ่นน่ะ
ตัวพี่ตัวน้องหลาย
อือตัวใหญ่ตัวยาว
โอ้ยหลุดปะนี่เสียดายเสียดาย
ตายตายตาย
ว่ามัน ปลาคอใหญ่แล้วพี่น้อง
ขาดอีกแล้วจ้า
ขาดขาดเฮา
บ่เป็นหยัง
ไป บ่เป็นหยัง
เอาใหม่คือเก่า
ได้แค่ตัวถือเอ้ยเอาแค่ตัวถือแล้วครับ ตัวใดบ่ถือเขาก็บ่เอาเนาะ
เอาบ่ได้เด้บ่ถือกอะ <laughs> เอาได้ตัวถือกแล้ว
เพราะว่าเอาบ่ได้
ตัวบ่ถือกเอาบ่ได้เนาะ บ่เป็นหยังจ้า เบ็ดเฮาเหลือหลายอยู่
อยู่บ่น่ะ
นี่ยังล่ะ
ท่านโกงกิ่งนิ่งอยู่
อ๋อโกงอีกแล้ว โกงปุ๊บลุ่นปั๊บ ป๊าด คุณอาจ้า โกงค่ะโกงแน่ อืม กอพักบ่
โอ้อยู่อยู่อยู่
อยู่บ่
พอ
อยู่บ่
พอพอ
โอ้ปลาคอจ้า
บ่ตายพร้อม มาแล้วพี่น้อง
โอ้มันมันมัน
แต้มสามของเฮา
มันมาแล้ว
หลังนี้หมู่บ้านก็ถือที่น้องแพ้ว
เห็นบ่
แม่น
โอ้หลังนี้มันสัน
อืม
ป๊าด
ใครอยู่เขาบ่ตายพี่น้องพันกันว่าซั่นเนาะ
โอ้ใส่สวยจ้า
ครับ อ้วน
อ้วนอยู่ติ
อ้วน
หมานมาแล้วหมานมาแล้ว ยิ้มได้ไหมล่ะได้ปลาข้อแล้ว
อืม ไม่กับมันตัวที่แรกแล้วได้สองตัว
<laughs> ผาดมาหลายหลังแล้ว เอ้ามานแล้วก็สิมานไปเรื่อยแล้วบัดนี้ ได้ปลาข้อแล้ว ปลดได้บ่กินเลิกบ่
ใน
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ตุ่มปลดเบ็ดจ้า โอ้
อยู่บ่เนาะพี่น้อง
ของเฮาได้ไหนน่ะ น่าจะของเฮา
ขันของมีปลาให้อยู่เด้อ โอ้บ่อยู่ครับ
บ่อยู่จ้า <laughs>
หลุดอีกแล้ว
โอ้หลุดหลายลังเลยมื้อนี้บ่ธรรมดา บ่เป็นหยังดอกจ้าว่าแต่พี่ตุ่มบ่ได้ปล่อยปลาเนาะ ฟังทางนี้เบิดแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งไปยามฝั่งทางพุ่นเนาะ จะเป็นการข้ามห้วยจ้า ข้ามห้วยไปยามเบ็ดฝั่งทางพุ่น อืม บัดนี้ มันได้สิข้ามได้
ได้บ่ คอยมาก้าวกว้างๆ <laughs> ท่องน้ำมูแล้ว ฮึบเออ <laughs> หัวใจปฏิวาย จังซี่แหละครับพี่น้องผมก็เลยบ่พาน้องแพ้วมายามยามมื้อคืนเนาะเพราะว่ามันต้องข้ามน้ำครับ น้องแพ้วข้ามจะอันตรายจักหน่อย <laughs> ไปครับ
ว่าแพ้ว ว่าแพ้วขาสั่นบ่
<laughs> ลุยได้ตลอดเนาะตอนยามมื้อคืนก็จะยากอยู่ครับ ไปครับลุ้นน้ำกันต่อ
ไปจ้าบัดนี้ ขามาได้แล้ว ลุ้นต่อ
โอ้ไปยัง
ใส่
นั่นนั่นนั่น
โอ้
โอ้ปลาเสี่ยมอีกแล้วพี่น้อง
โอ้
อ้วนอ้วน
อ้าพุ่นน่ะ หยวบหยวบหยวบเลยจ้า แม่นบ่พี่ปะคอ
เห็นบ่ เนาะปลาคอคือปลาเสี่ยม อันนั้นกันครับพี่น้อง
โอ้ ปลาเสียมสั่น
เยี่ยม
ปลาเสียมก็ได้เอาไหม ปลาเสียม
นี่ก็ได้วะ
โอ้ปลาเสียมให้ญ่จ้า
โอ สวยเลยครับ
อ๋อตัวบักใหญ่อ่ะ
ขึ้นไปเบิ่งน้ำกัน
ไปจ้าเบิ่งน้ำกันข้างบน โอ้ ตัวบักใหญ่เลย ปาด
สวยงามนะครับ
อ้วนตุ๊บเลยอ่ะ
หน้าไฟยังทีละครับพี่น้อง หน้าไฟน้ำไหลปลาเสี่ยมปลากดมักจะกินดีเนาะ
หมานมาอีกแล้วจ้าขามฟังมากก็ได้ปลาเลย
อืม
หมานหมานหมาน
ไป
แดดเริ่มออกแล้วเฮายามเบ็ดบ้านได้แล้วอยู่ <laughs> เบ็ดโกงยางคักเลยจ้า อู้อู้เอาเร็วเอาเร็วพี่พี่ยำยำเลยอู้ อู้ อู้ เบิ่งน้ำกันใกล้ๆจ้า
อะไร ปลาเสี่ยมหรือปลาหมอเข็ง
มายังไม่รู้อะ อยู่ในน้ำ รู้แต่ว่าบ้านได้ตาย
โอ้ปลาดุกพี่น้องมัน
ปลาดุกอู้
มันแล้วโอ
มาแล้ว
้ ตัวแรกของเฮาที่เอ้ยที่เฮาได้ปลาดุกอยู่ในห้วย
เต็มแรกจ้า ตั้งแต่ใส่เบ็ดมาหัวตะได้ปลาดุก
อุ้ยคราวที่แล้วก็ได้อยู่ตัวนึงลืม
เนี่ย
คราวที่แล้วอยู่พุ่นนะ
เอาไม้สั่น เอาได้ปลาดุกอีกแล้วจ้า <laughs> โอ้ยเนาะ
แต่พัดใส่มาหกจะได้ปลาดุกตัวที่สองนี่แหละครับ
เปิด
โอ้ หมานอยู่มือนี่ คักคักคัก
หยบหยบเลยอ่ะทำท่าว่าติงพุ่นเด้เพิ่นน่ะ
ปิ้งเนาะน้องแพ้วเนาะ
โอ้คักคักคัก
นึกเมนูออกแล้วพี่น้อง
<laughs>
ปิ้งร่วมกันกับปลาหมอเข็ง คักปะยัง
งวดนั้นเฮาเอาไปเฮากับปิ้งเนาะตัวบักใหญ่เลย
แม่น ลูกนี่ปิ้งแซ่บเนาะครับ
โอ้ ปลาดุกนี่ เฮ็ดจังใดก็แซ่บแกงใส่เส้นก็แซ่บ
ถุงมาน้องแพ้ว
เปิดโอ้โหโอ้ เรียบร้อยจ้า ไปต่อบัดนี้ เปิดแดดออกแล้วจ้า
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
อืม
ปลาเทียม
ใส่
เทียมคือปลาหมอเข็ง
อู้เบ็ดหยวบหยวบเลยจ้า
ปลาหมอเข็งมั้ง
เบ็ดหยวบหยวบเลยอ่ะ
นี่ดี ตัวนี้อยู่ครับ
ปลาหมอเคียงพี่ตุ้มจ้า เยอยู่เยอยู่ เมื่อกี้บ่เห็นเบ็ดหยวบหยวบเนาะพี่ตุ้ม บางนิดหน่อยบ่เป็นหยังจ้าพอแต่เฮาได้ปลา
ครับ
อืมปลาหมอเข็ง
ใส่งามใส่งาม
แหนมเบิ่งหน้าพี่ตุ้มแล้วปุ่นน่ะ
<laughs>
<laughs> เอามันมานจ้าโอ้ฟังทางนี้ ฟังทางนี้ติดดีเว้ย
รอบ
ใส่เวลาแน่จักหน่อยจ้าพี่ตุ้มปลดเบ็ด เงียบเลยบ่หลังนี่ โอ้ไม้สวยอยู่เนาะจ้า
ปกติน้ำหยาจังสิบ่พลาดเด้
เนาะ ป้าผักเกษตรเฮ้อผักเกษตรน้ำ
พ่อนี่
บุบบับบุบบับเนาะ
ตัวเขารุดหมอหล่อน
<laughs> บ่เป็นหยังจ้า เอาไม้เอาไม้อย่างเดียว หลังสุดท้ายท้ายสุดของเฮาจ้า เงียบกิ๊บ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งปลาลวงน้ำกันจ้า รอบเช้า
ได้จักแต้มเนี่ยน้องแพ้ อยู่เห็นมั้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัวเนาะครับพี่น้อง
เจ็ดโต มันอยู่
มาอยู่เมื่อวานก็ได้เจ็ดตัว
เมื่อวานปลาอหย่างแน่ปลาเค็ง
<laughs> เมื่อวานปลาหมอ ห้าตัว ปลาข้อสองตัว โอ้มือนี้เขาได้หลายอยู่
โอ้มันอยู่สัน
สิบสี่ตัวเนาะ
สิบกว่าโต
สี่ตัวอันนี้เจ็ดตัวอันนี้สิบสี่ตัวเอ้ย
ได้ป่นได้แกงได้หนึ่งได้ปิ้ง
อันนี้เจ็ดตัว ครับ
โอ้หลายเมนูเลยจ้ะ
แต่ว่าหังบ่ตัวใหญ่เนาะครับพี่น้องส่วนมากจะเป็นปลาหมอเนาะ แล้วก็งามอยู่ครับเขายังได้ปลาดุกอยู่มือนี้ถือว่าหมานอยู่ได้ปลาดุก
<laughs>
ปลาคอก็ใส่บ่ทันได้ใหญ่ ไม้นี่อาจจะรออีกจักสองอาทิตย์เนาะครับจังมาแก่มืออีกมาใส่อีกเนาะ
จ้า
พาพี่พาน้องมาใส่อีก
จ้า
รอให้ปลาเขาขึ้นมาจากแม่น้ำสงครามกันครับ
จ้า
ตอนนี้ก็คือสิมีแต่จังซี่แหละครับกระปอกกระแป๊ก
<laughs>
<laughs>
แต่ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าได้หลายอยู่
ครับ
ได้ปลาหลายชนิดเลยล่ะ
เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งป่าร่วมอยู่บ้านเนาะน้องแพ้ว
จ้า
ไปครับ
พ้อกันอยู่บ้านเฮาจ้า
นี่ปลารวมทั้งหมดเท่านะครับสิบสี่ตัว โอ้ถือว่าหมานเลยครับรอบนี้ เดี๋ยวไปเทสเมนูนะครับ ปิ้งปลาตำบักทั่วครับมื้อนี้เข้ากันปะยัง เมนูง่ายๆเลย ปลาหมอเค็งเฮาหลายเฮาจับปิ้งเลยครับ เรียบร้อยนะครับปิ้งปลาเฮาโอ้ยหอมห่วยๆเลยพี่น้อง เข้ากันปะยังกับตำบักทั่ว มื้อนี้มีผักพร้อมหน่อไม้บงหวานเนาะหน่อไม้บงหวานหน่อไม้ไร่ครับ มากินข้าวแลงนำกันครับ
มาจ้า ค่ำพอดี <laughs>
<laughs> คำว่าดีเริ่มมืดแล้วแสงจะนิดหน่อย <laughs> แสงจะบ่มีแล้ว เสียงดู ตัวนี้หัวไปใส่น้องแพ้วแล้วกินหัวบ่
หัวขาด
<laughs> โอ้
ไข่
ปลาไหม มีแต่ตัวอ้วนๆว่าอยู่มีแต่ตัวอ้วนๆเนาะ
ปลาไข่
อืมแซ่บแซ่บเท่านั้นแหละน้องแพรเอ้ย
ปิ้งปลา
ปลาหมอเข็งเฮา
อืม
มันบ่
บ่มันหวาน
หวาน
แซ่บ
แซ่บมาแล้วเข้ากันเป็นยังล่ะครับพี่น้องกับตำบักถั่วเนาะ
อืม
ดูนะ
เข้าท่าเข้าท่า สุดยอด
แซ่บ <laughs> ในบรรยากาศบัดยังยามมื้อแลงมีนักร้องร้องเพลงให้ฟังสู่แลงเลยครับพระอาทิตย์ก็กำลังตกดิน มื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องกับบรรยากาศกินข้าวนี่แหล้วเนาะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ